มี
เอามี
เรียกให้เลย
เออ อ่ะพี่ชัย
ครับ
ถามอะไรน้องกีต้าร์หน่อย
น้องกีต้าร์ครับ อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ตอนนี้10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วนะฮะแล้วทำไมลองเล่าให้นาๆพี่ๆฟังซิว่าทำไมถึงหนูถึงไม่จอดไม่กอดเจอหลาดครับ
เออ
ตอนนั้นอยากทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำครับ
อ๋อ
เลยทำวันนั้นครับ
มีใครบอกกีตาร์ก่อนไหมวันนั้นว่าเฮ้ยว่าเราจะต้องเจอเจอหลาดแล้วเราจะต้องกอดเจอหลาดอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ทำไมน้องกีต้าร์เชียร์ลิเวอร์พูลดีกว่าคุณพ่อคุณแม่เชียร์หรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
ก็คุณพ่อคุณแม่เชียร์นะครับทำให้มีแรงบันดาลใจครับ
อ๋อนะฮะ
นักเตะที่ชื่นชอบ นอกจากเจอหลาดแล้วมีใครอีกไหมในทีมลิเวอร์พูล
ก็ตอนแต่ก่อนก็หลุยส์ซัวเรสครับ
หลุยส์ซัวเรส
หลุยส์ซัวเรสนะฮะ
โคโลตูเล่ชอบไหม
ต่อสัญญาไหม
ไม่รู้วันนี้จะมีใครเต้นเต้นเต้นให้โคโลตูเล่ไหมฮะมีใครจะเต้นไหมฮะเพลงร้องเพลงโคโลตูเล่ให้ไหมฮะชอบไหมลูกโคโลตูเล่
น้องไม่น้องคิดใครวะ ใครวะ
เออ
เออแล้วตอนที่หนูไปกอดเจอหลาดได้คุยอะไรกันอยู่บ้างไหมมีได้กระซิบกับน้องกีต้าร์ไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมฮะกีตาร์ก็กอดอย่างเดียวเลย
แล้วก็ล้วงกระเป๋าตังค์ออกมา
อย่าสิแล้วกีตาร์พูดอะไรกับพี่เจอหลาดบ้างอะ ได้พูดไหม
ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูด
คือกอดเลย
กอดเลย
เจอปุ๊บก็กอดเลย
เออ
เรารู้สึกอยากกอดเองนี่เหรอ
ครับ
อ๋อ
ดีจังเลยนะ
ยังดีนะที่เงยหน้ามาก็เจอ
เออ
น้องแบบกอดแล้วเงยไม่ใช่ในเรื่องใหญ่
น้องก็เล็งไว้แล้วน้องก็ดูไว้ก่อนน้องก็ดูไว้ก่อน
เพราะว่าเจอหลาดเขาเป็นคนแรกไง
ใช่ใช่
ล็อกเลยล็อกก่อนเลยไง
ต้อง
ส่วนน้องคนหลังก็บอก ช้าไปนิดเดียวไม่ทัน
มาช้าไปหน่อยนึงมาช้าไปหน่อยนึง
กูเลยได้โคโลตูเล่เลย
เออต้องบอกว่าแฟนๆลิเวอร์พูลนี่ก็มี ทุกกลุ่มเนาะ
ครับ
ทุกเพศทุกวัยนะครับ น้องกีต้าร์มีอะไรอยากจะพูดถึงคุณลุงเจอหลาดไหม
พูดไหม
สำหรับผมเจอหลาดไม่เคยย้ายออกไปจากลิเวอร์พูลยังอยู่ลิเวอร์พูลเสมอครับ
โอ้
นี่น้องกีตาร์เพิ่งขึ้นมา พูดดีกว่าพวกพี่เยอะ
เออพูดดีกว่าเราสี่คนอีกแล้วเนี่ย
จริงๆไม่ต้องเอาผมขึ้นมากันเลยเอาน้องกีต้าร์ขึ้นมาก็พอนะครับเออ
และผมเชื่อว่าพี่เจอหลาดจะกลับมาทำให้ลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่อีกครั้งครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องกีต้าร์หน่อยฮะ
เดี๋ยวพี่ติดใจนิดนึงกลับมาให้ลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่น้องกีตาร์ว่ากลับมาในแบบไหนเอ่ยลองบอกสิ
เป็นโค้ชครับ
เป็นโค้ชเลยสักวันหนึ่งนะ และคิดว่าเจอหลาดจะพาลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไหมฮะ
ได้ครับ
เอาละรอเจอหลาดกลับมา
เอ้ยไม่ต้องรอถึงเจอหลาด เราก็รอปีที่จะถึงนี้ก็ได้เราจะไปรอเจอหลาดทำไมล่ะ
ก็
ปีหน้าก่อนเอาปีหน้าก่อน
ปีหน้าเจอหลาดได้กลับอยู่
ก็ไม่เป็นไร
เจอหลาดมาก็ให้ได้อีกก็ได้ไม่เป็นไร
นะ โอเค
ไอ้เดี๋ยวถามน้องกีต้าร์นิดนึงคาดหวังยังไงกับลิเวอร์พูลฤดูกาลหน้าบ้างลูก
หวังว่าเจอหลาดจะกลับมาครับ
หวังว่าเจอหลาดจะเดี๋ยวนะฮะ อะไรของมึงเนี่ย รปภช่วยหาอะไรมาลากกันไปทีนะฮะไอ้ฮูลิแกนลูกหนังครับผม ยังไงต่อลูก
อยากหวังว่าเจอราร์ดจะกลับมาแล้วได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครับ
อยากให้เจอราร์ดกลับมาไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตามแล้วก็ขอให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ด้วย
ครับ ครับ
คืออยากให้เจอราร์ดได้สัมผัสแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วย
ครับ
นะครับขอบคุณน้องกีต้าร์ด้วยนะครับปรบมือน้องกีต้าร์หน่อยเร็วขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ผมขอฝากอะไรกับเจอราร์ดอีกนิดนึงนะครับ
เชิญครับผม
ได้เลย
พี่ขอโทษที่พี่ตัดบทเร็วพี่ขอโทษ
แจ็คนี่ไม่รู้เรื่องเลยแจ็ค
อ๋อครับผม ครับเอาเลยครับกีต้าร์อยากพูดเลยก็พูดเลย
เจอราร์ด Happy Birthday ย้อนหลัง See you again and you will never walk alone
อ๋อ โอ้
ภาษาอังกฤษดีกับเราสี่คน
มันแปลว่าอะไรลูกโทษที พี่แปลไม่ออกมันแปลว่าอะไรลูก
คุณไม่มีทางเดินอย่างเดียวดายครับ
อ๋อ สุดยอดจะพูดอะไรอีกไหมลูกพี่ก็ไม่กล้าตัดบทแล้วไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะดูเสียมารยาทไปไม่มีแล้วนะจบไปแล้ว
ไม่มีครับจบแล้ว
ขอเสียงปรบมือน้องกีตาร์อีกรอบนึงนะ
อ้าวมือเลย
ขอบคุณน้องกีตาร์ด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ จริงๆวันนี้นี่ต้องบอกว่าพี่ๆศิลปิน ดาราเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วก็รวมถึงอาจารย์คริส
ไม่เตรียมกูเลย
ครับผม
อ๋อเนี่ยพี่คริส
สวัสดีฮะอาจารย์ฮะ